ชื่ออะไรฮะ ชื่อเจนใช่ไหมอายุอะไหรฮะ ความหวังหมู่บ้านฮะ โอ้ภูมิใจว่ะ อยากมีลูกสาวเงี้ย ผมสอนลูกสาวตั้งแต่อายุ7 ขวบ ตอนแรกดูเหมือนจะดี สักพักไม่สนใจเล่นแต่เกมติดเกมไหม เออดีไม่จะติดทำไมเกมเล่นแล้วได้อะไรวะถามจริงอะ เมื่อยก็เมื่อยนิ้วนะพี่เคยเล่นเกมไหม ผมเล่นจนเมื่อยนิ้วจนนิ้วล็อกอะ มันตลกดี เออถ้าได้เงินก็ไปอย่าง
เล่นไม่เป็น
พี่อยู่กับน้ำทุกปีแล้วไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อ
เราทำอะไรไม่ได้เหรอ
เนี่ยท่วมยันถนนนะ
ถนนก็ท่วมเหรอ อันนี้สุอันนี้ตามมานะ
เนี่ยมิดหัวเลย
เหี้ยเอ้ย
ต้องออกมานอนถนนนะ
อ่ะไปดูเลยครับ ปิดประตูครับ ปิดประตูครับปิดประตูปิดประตู รู้สึกไงบ้างฮะ ยากไหมฮะ
อยาก
ยากมากไหม อันนี้ทำอันนี้คือสู้เพื่ออะไรเนี่ยสู้เพื่อพ่อใช่ป่ะ สู้เพื่อพ่อนะ นี่คุณพ่อนะฮะน่ารักจังเลยอ่ะ พ่อหวังหมู่บ้าน อ่ะเหนื่อยไหม เหนื่อยนะ
นิดนึงค่ะ
โอเคเริ่มลาละหัวใจอ่ะเดี๋ยวเราจะ แต่เราเปิดได้นะโอเคนะดีเป็นผู้หญิง ที่ถือว่าโอเค เปิดได้ ภูมิใจ สู้ๆฮะ โป้งเลยฮะ <laughs>